ป็อก มาร์กี้สุดกลั้น เผยสาเหตุแท้จริงการเสียชีวิตของสมคิดแทบรับไม่ได้ ทำเอาแฟนคลับฟังแล้วเศร้าไปตามๆกัน เมื่อป๊อกภัสสรกรสุดกลั้น เผยสาเหตุแท้จริงการเสียชีวิตของสมคิดหลายคนแทบรับไม่ได้ สำหรับมาร์กี้ราศีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์และสามีป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมาก จากการทำช่องยูทูบเบอร์ของเจ้าตัว โดยปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 2.7 ล้านคน และก่อนหน้านี้กลายเป็นข่าวเศร้าเมื่อทางด้านป๊อกภัสสรกรแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียสมาชิกในบ้านอย่างพี่สมคิด โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า อยากจะบอกว่ารักพี่สมมาก เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ ขอบคุณสำหรับความรักและความสุขที่มอบให้กันตลอดมานะพี่สม รักเสมอนะพี่สม รูปสุดท้ายคือรูปคู่ รูปแรกที่เราถ่ายด้วยกันนะ ถ้าใครเจอลูกๆผม ผมขอความกรุณารบกวนอย่าถามถึงเขานะครับ ขอบคุณครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุแท้จริงเป็นเพราะอะไร ล่าสุดป๊อกภัสสรกรได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งว่า หลายๆคนถามมาตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมคิด เขาอยากรู้เพราะเขาก็ผูกพันกับพี่สมมากเหมือนกัน ดูสมมาตั้งแต่เด็กๆ จริงๆแล้วไม่ใช่พวกผม ไม่ใส่ใจนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะทำเทปเกี่ยวกับเขาไหม เพราะบ้านเราก็เศร้ามากเหมือนกัน แต่พอเริ่มทำใจได้ เรากลับคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสม อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้ และอาจจะช่วยให้เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับบ้านต่างๆ และคนที่มีลูกมีสัตว์เลี้ยงอีก ยังไงก็ลองไปชมกันนะครับ EP ล่าสุดครับ ขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูพี่สมนะครับ โดยรายละเอียดในคลิปป๊อกภัสสรกรเผยสาเหตุการเสียชีวิตของสมคิด โดยเจ้าตัวบอกว่ามันน่าเศร้าใจตรงที่ไม่ใช่เสียโดยธรรมชาติ แก่ตายก็เข้าใจ แต่การเสียในครั้งนี้เกิดขึ้นจากมนุษย์ โดยเรื่องทั้งหมดเกิดจากคนงานได้วางยา กำจัดงูรอบบ้าน แต่ไม่ได้บอกคนในบ้านเลย ซึ่งเราก็ได้ปล่อยพี่สมคิดให้เขาไปเดินเหมือนปกติทุกวัน ซึ่งเขาก็เลียหญ้าแถวนั้นทุกวันเป็นเวลา 2 อาทิตย์ สารมันก็ค่อยๆสะสมในร่างกาย จนวันที่พาเขาไปหาหมอก่อนเสียชีวิต คุณหมอแจ้งว่าอวัยวะภายในล้มเหลวหมดทุกอย่าง ตับอักเสบ กระเพาะอักเสบ ไตไม่ทำงานแล้ว ซึ่งสร้างความสะเทือนใจกับครอบครัวเป็นอย่างมาก